Hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมกันคุงเกมเมอร์อีกครั้งแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมจะเล่น Bedwars Minigame Bedwars อีกครั้งแล้วนะฮะ วันนี้นะครับมีเพื่อนกันอยู่ทีมละสี่คนแล้วเนาะ ดูดิครับ ฝาแฝดสตีฟครับสามคน ขอแลกบล็อกครับ <coughs> ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่าไอคลิปที่ลงอ่ะ ผมไอ้นี่ไว้ อัดตุนไว้นะครับ แล้วเน็ตมันเริ่มช้าครับ มันก็เลยลงช้าหน่อยนะครับ ต้องการเหล็ก ต้องการเหล็ก เดี๋ยวดู fast bridge นี่ ดูต่อแบบ fast bridge นี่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 เลย วิเหล็กเหล็ก ขอ จะเอาไป โอ้โห ตกครับ ไม่ เอาได้ ไม่เป็นไรครับ ต่อแบบโปรไป เอากล้อง ต่อนะครับ เดี๋ยวไปนี่ครับ ไปบุกครับ วางกล่องนะครับ เอาละครับ ผมก็ได้วางกล่องเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็บุกอย่างเดียวครับ สายเกรียนครับผม ผมคือสายเกรียน เกรียนแล้ว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตกอีก เดี๋ยวนะ เพื่อนหายไปไหนหมด ไม่อยากต่อแบบโปรครับ เดี๋ยวตก เดี๋ยวช่วยด้วย เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 ขุด ขุดดิ ขุด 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 อุ้ย เดี๋ยวนะเพื่อนออกเหรอวะ คุณฝ้ายฮะ คุณฝ้ายเป็นอะไรฮะ สายเกรียน หรือว่าสายอะไรครับ
ไม่รู้ฮะ
ผมนี่สายเกรียนครับ
เกรียนแล้วก็ตายนะ
ครับ กำลังจะขุดเลยครับผม แม่ มีคนมาฆ่าตาย
เพื่อนหายไปไหนหมดล่ะ
อุ๊ย ใครตบ โดนตบ เอือ ตกเลยสีชมพู เพื่อนหายไปไหนหมด แสดงว่าเหลือคนเดียวครับ คนเดียวได้ จะสู้จนกว่าชนะ ผมขอตัดตอนนะครับ ตอนทุบเตียง เรียบร้อยครับผม ผมทุบสีแดงแล้วครับ
ทุบ ทุบทำไมล่ะครับ ไม่ใช่ทุบเหรอครับ
โอ้ แน่นจมูก แน่นจมูกครับ หายใจไม่เข้าออกครับ เข้าไม่ได้ เห็นไหม มันจะมีกากบาทอยู่ครับ แล้วมันจะมีวงกลมวงเลขศูนย์สีเขียวอะ ใครตบวะ ตบมัน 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 โอเค ปลิวไป ตกไป
ปลิวไป ตกไป
ตบ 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 จะตายแล้วครับ เอือ ตาย เพื่อนหายไปไหนหมด ตัดต่ออีกทีนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ทุบสีเขียวไปแล้วครับ เนี่ย เห็นชื่อไหม เออ GUEST1440 นะครับ เนี่ย ผมจะ เนี่ย ชื่อผมมันบั๊กครับ ผมเขียนว่า EE ใช่ไหมแก เฮ้ย เกือบตก เฮ้ย โอ้โห ตกครับผม สีแดง เฮ้ย แดง แดง บ๊ายบายพวก โอเคครับผม ทำลายหมดทุกสีแล้วครับผม คนเดียวก็เฟี้ยวได้ อีนี่มันแสบซ่าโซดาสิ่งเหลือเกิน เดี๋ยว แลกดาบแป๊บ อุ๊ย เดี๋ยว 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 นาย เดี๋ยว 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 ตาย ผมขอตัดต่อหน้าต่อตา pickaxe กับ stick ชนะ แคนนอนทีมวันเดอะมาร์โอ้เย่ทำไมมันอาการกระตุกขนาดนี้สำหรับ โอ้หิมะอีกแล้วสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อให้ผมเป็นกำลังในการกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ บายครับผม